สุขาดีมีความสุข Happy Toilet โรงเรียนบ้านโพงามสุขะวรรณะอุปถัมภ์ Let's go!
โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุก
Dancer. Dancer. Doctor. Doctor. อ่ะว่ายังไงเด็กชายโคก
มีไอก็เอาพีช
โอเค
สุขาดี มีความสุข
ขอพวกเราปฏิบัติตามห้าสอ
สอสะอาด สอสะดวก สอสบาย
สอสุขาลักษณะ สอสวยงาม นี่คือห้องน้ำชาย
นี่คือห้องน้ำหญิง สะอาด คลีน
ห้องน้ำของพวกเรามีความสะอาด พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมสดชื่น เพราะพวกเราช่วยกันทำความสะอาดทุกวันยังไงล่ะ
สะดวก convenient
ห้องน้ำของพวกเรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เช่น ฝักบัวชำระ ขันตักน้ำ กระดาษชำระ ประตูมีสภาพที่พร้อมใช้งาน
สบาย comfortable
มีระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า และไฟส่องสว่างที่เพียงพอ
สุขลักษณะ
ให้จีน ว้าย
ห้องน้ำของพวกเราถูกสุขลักษณะ ปราศจากเชื้อโรค มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ มีอ่างล้างหน้า อ่างแปรงฟันให้บริการ
ยิ้ม สวยงาม attractive
มีการจัดสภาพแวดล้อมห้องน้ำให้สวยงาม น่าใช้ มีการปูกระเบื้อง ทาสี ทั้งภายในและภายนอก
ขอขอบคุณ โครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet
สุขาดี มีความสุขนโยบายใหม่ไปชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาด